ครับวันนี้มาพบกับสตาร์ทนะครับผมผมจะมาแนะนำตัวรถคันนี้เลย รถค่อนข้างหายากนะครับ เป็น Toyota Fortuner สามจุดศูนย์ โฟร์ wheel drive นะครับสำหรับคันนี้ แล้วก็เป็นตัว TRD ตัวสุดท้ายของตัวหน้าแชมป์คันนี้เลย แล้วก็เป็นตัวชาคิดค่อนข้างหายาก แล้วก็เป็นสีดำด้วยนะครับสำหรับคันนี้ เดี๋ยวผมจะพาชมรอบตัวรถนะครับ ภายนอกเป็นยังไงแล้วก็ภายในเป็นยังไงสำหรับคันนี้เป็นปี สองพันสิบห้า นะครับ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท สามารถฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้เลยนะครับ แล้วก็คันนี้เลขไมล์น้อยด้วย รถบ้านมือเดียวนะครับ เดี๋ยวผมพาชมกันครับผม
ครับ อันนี้เป็น Toyota Fortuner TRD สามจุดศูนย์ โฟร์ wheel drive คันนี้นะครับเป็นหน้าแชมป์นะครับสมโฉมแชมป์นะครับ เป็น TRD สี่ ตัวสุดท้ายของโฉมหน้าแชมป์นะครับ เป็นตัวชาคิดนั่นเองหรือเรียกกันง่ายๆ เป็นภายนอกสีดำนะครับ แล้วก็รถค่อนข้างหายาก คันนี้เป็นปี สองพันสิบห้า ตัวเกียร์ ห้า สปีดแล้วนะครับสำหรับคันนี้ นี่นะครับ เป็น TRD แท้ๆจากโรงงาน โฉมสุดท้ายของหน้าแชมป์แล้วนะครับคันนี้ นี่ครับ มาพร้อมกับสเกิร์ตหน้ามีไฟ Daytime Dimming Light มาพร้อมกับไฟตัดหมอก แล้วก็ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็กระจังหน้า TRD นี่นะครับ รถเพิ่งเข้ามาใหม่ๆครับ คันนี้เป็นรถบ้านนะครับ ปี สองพันสิบห้า เลขไมล์น้อยด้วย แต่ตัวแม็กนี้จะเป็นแม็กแต่งมาจากลูกค้าเดิมนะครับ แต่ไม่ใช่แม็ก TRD นี่นะครับ แต่รถค่อนข้างสวยมากครับ รถเพิ่งเข้ามาใหม่ด้วย นี่เลยสภาพสวยๆเลย รถยังมาถึงเนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ มาถ่ายคลิปให้ลูกค้าดูเลยครับ เป็นโฉมแชมป์นะครับ TRD ขับสี่ ขับสอง ก็ได้ เป็นตัว Top สุดนะครับ แล้วก็หายากด้วยครับตัวนี้สำหรับตัวชาคิดคันนี้ ก็ภายในนะครับจะเป็นเบาะหนังด้ายแดง เป็นเบาะหนังด้ายแดงตัว TRD นะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ ฝั่งคนขับจะตกแต่งด้วยเป็นด้ายแดงนะครับ ตามสไตล์ของตัว TRD อยู่แล้วนะครับ แล้วก็เป็นเกียร์ โฟร์ เกียร์ออโต้ ห้า สปีดนะครับนะครับ แล้วก็ตัวหน้าจอ ตัวนี้มี navigator กล้องมองหลังด้วยนะครับ แล้วก็เป็นครอบคาร์บอนลายคาร์บอนด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็เลขไมล์คันนี้ อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เท่านั้นเองนะครับสำหรับคันนี้เลขไมล์ค่อนข้างน้อยเลย แล้วก็เป็นรถบ้านใช้มือเดียวด้วยนะครับ แล้วก็มี push control แล้วก็ด้านข้างเนี่ยตัวปรับมุมกระจกหรือด้านข้างเนี่ยจะเป็นตกแต่งด้วยลายคาร์บอนสวยๆนะครับ นี่นะครับ รถเพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลย ก็ด้านผู้ห้องโดยสารด้านหลัง ก็จะเป็นเบาะหนังด้ายแดงเหมือนกันนะครับ ก็ตกแต่งลายคาร์บอนด้านข้างเหมือนกัน อ่า แล้วก็คันนี้เลย มีจอหลังด้วยนะครับ มีตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ ตัวนี้จอหลังสวย สวยๆเลยพลาสติกยังไม่แกะเลยนะครับ ก็เป็นแอร์ราวสามตอนเหมือนเดิมแล้วก็ใส่แผ่น ซี ดี ดี วี ดี เนี่ย ด้านหน้าเนี่ยก็ คนผู้โดยสารด้านหลังเปิดหนังฟังเพลงได้สบายๆเลยครับ นี่นะครับ เป็นเบาะหนังด้ายแดงเหมือนกันตัว ที อาร์ ดี นะครับแล้วก็ภายนอกตัวรถด้านหลังนะครับจะเป็นสปอยเลอร์ ที อาร์ ดี แท้จากโรงงานแล้วก็สเกิร์ตหลังนะครับ ก็เซ็นเซอร์ถอย กล้องมองหลังครบครับคันนี้ ก็สามารถขับสีได้ นี่ครับแล้วก็ภายในด้านหลัง ตัวเบาะด้านหลังเนี่ยสามารถพับเก็บได้นะครับหรือว่ามีผู้โดยสารเพิ่มเติมเนี่ยก็พับลงมาให้ผู้โดยสารนั่งด้านหลังได้ประมาณ สองถึงสาม คนนะครับ รถค่อนข้างใหม่มากครับสำหรับคันนี้ หายากมากนะครับสำหรับตัว ที ดี ชาคิดตัวสุดท้ายของโฉมหน้าแชมป์เป็น ที อาร์ ดี สี่ คันนี้นะครับ นะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับติดต่อหาผมได้เลยนะครับสตาร์ท ศูนย์ เก้า แปด แปด สอง แปด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง แปด นะครับ ถ้ามองหาอยู่นะครับตัวชาคิด ที ดี ตัวนี้อย่ารอช้าครับผมเป็นปี สองพันสิบห้า ภายในดำแต่ก็เป็นตัว ที อาร์ ดี ขับสี่ขับสองได้นะครับตัว Top สุด ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเป็นปี สองพันสิบห้า นะครับ แล้วก็เลขไมล์น้อยด้วย หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นเอง นะครับรถเข้าใหม่สวยๆ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับโทรหาผมได้ที่เบอร์ด้านล่างเลยหรือแอด Line ด้านล่างมาจามตามลิงก์ด้านล่างนะครับแล้วก็ติดต่อขอข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ